วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเช้านี้กันอีกแล้วนะคะ ต้องจับตาหลายประเด็นเลยนะคะ
จริงๆมีประเด็นเดียวแหละก็คือประเด็นครม
ประเด็นการเมือง
แต่ว่ามันใช่มันคือประเด็น
มันหลายยิบย่อยมากไง
ช่วง
มันหลายมิติมาก
ใช่
มิติเพื่อไทย พลังประชารัฐ มูลที่บ้านป่ารอยต่อ แบบ แล้วก็จับจ้องกันไปที่เรื่องของคุณธรรมนัสอะเนาะ
ใช่
ต้องบอกว่าเมื่อวานร้อนมาก
วัน สนุกมาก ถ้าดูละครก็ถ้าดูเป็นละครก็คือสนุกมาก
คือเฉือนกันไปก็เฉือนกันมา แต่ว่าทีเนี้ยก็ต้องดูว่าคุณธรรมนัสเองเนี่ย ประกาศ เขาเรียกว่าอะไรอะ อิสรภาพอย่างชัดเจนแล้วเนาะ แล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับใครแล้ว แล้วก็นิ่งมาก เวลาพูดเนี่ย คุณธรรมนัสพูดแบบนิ่งๆ แบบ เอ่อ เหมือน เหมือนไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แคร์อีกแล้วนะ คือจะ
เขาบอกเขารับใช้มานานแล้ว
ชีวิตได้อย่างมีความสุข
เขารับใช้มานานแล้วรับใช้มาหกปีแล้ว
แต่ ใช่ คนคนหนึ่งใครก็ไม่รู้
อืม ไม่รู้เลย
<chuckles> ไม่รู้ก็บ้า
ไม่รู้เลย
<chuckles> คนคนหนึ่ง
ไม่รู้เลย
พักหนึ่ง กาลครั้งหนึ่งที่แห่งหนึ่ง จบแล้วเนาะ ก็น่าจะจบชัดเจนแล้ว
แต่ว่ามันก็จะแตกมันก็เหมือนกับพรรคแตกเลยไหมตอนนี้
ต้องบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ไม่มีทางเลือกแล้วแหละว่าจะทำยังไง ลุงป้อมก็ไม่มีทางเลือกอื่นใดและถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข้อมูลออกมา มีกระแสออกมาว่าโทรหาคุณทักษิณโดยตรงเลยเหรอ
แต่ทักษิณบอกว่าไม่ได้โทร
แบบ เฮ้ย จะขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ต้องบอกว่าพื้นฐานของบิ๊กป้อมอ่ะ เขาก็เป็นคนแบบรักน้องเนาะ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ตอนนี้ก็เป็นอดีตรัฐมนตรี เอ่อ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปแล้ว
ครับ
เป็นอดีตไปแล้ว แต่ต้องบอกว่าพื้นฐานของบิ๊กป้อมเนี่ยเป็นคนที่รักน้องมาก ก็คิดว่าจะต้องทำอะไรเพื่อ เพื่อน้องอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกพัชรวาทเองก็ไม่ได้มีบทบาททางการเมืองอะไรมากนัก แล้วก็ไม่ได้มีบทบาทมาตั้งแต่สมัยที่เป็นผบตรแล้ว ไม่ครบด้วย
รอบนี้ประเด็นไม่ได้อยู่ที่พัชรวาทประเด็นอยู่ที่บิ๊กป้อมมากกว่าตัวเองก็คาดหวังว่าจะได้เป็นใช่ไหมวันนี้อุ๊งอิ๊งบอกแล้วว่าให้เขาไปคุยกันภายในคือทั้งอุ๊งอิ๊งทั้งภูมิธรรมพยายามจะพูดว่าให้เขาไปคุยกันภายในแต่คำพูดของคุณธรรมนัสก็คือเอ่อเขาคุยแล้วคุยกับเพื่อไทยแล้วเขาไม่คุยกับฝั่งเขาเขาไม่คุยกับพรรคของเขาเองแต่เขาเขาเขาพูดทำนองที่ว่าเขาไปคุยกับฝั่งเพื่อไทยแล้วไม่ใช่มันจะมีที่นักข่าวไปสัมภาษณ์มาเนอะมันจะมีคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าประมาณว่าเขาคุยกับรักษาการนายกแล้วก็หมายถึงคุณภูมิธรรมแต่คุณภูมิธรรมเนี่ยไม่ได้พูดแบบนั้นในคุณภูมิธรรมเนี่ยพูดในลักษณะที่ว่าพูดไปทิศทางเดียวคุณอุ๊งอิ๊งว่าอ่าให้เขาไปตกลงกันเองในพรรค
ใช่ อืม อืม
คำถามคือเขาตกลงกันได้หรือไม่
ก็นั่นน่ะสิ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่สามารถที่จะไปพูดคุยกันได้ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่คุยกับหัวหน้าพรรคแล้ว วันนี้คุณธรรมนัสบอกแล้วไงว่า เออ พรรคพลังประชารัฐ เอ้ย เออ พรรคพปชรเนี่ยไม่ต้องโทรมาแล้ว คนของพรรคพลังประชารัฐโทรมาแล้ว
ใช่
ก็แปลว่าคงตัดสินใจแล้ว เขาก็ใช้คำว่าเขาตัดสินใจแล้ว เขาเลือกที่จะไปอยู่ในที่ที่เขามีความสุข แล้วทีนี้หลายคนก็มองไปถึงเรื่องของการวัดกำลังกันว่าธรรมนัสมีเท่าไหร่ ใช่ไหม
ใช่
ประวิตรมีเท่าไหร่
ใช่
ซึ่งถ้าดูตามตัวเลขแล้วอะ ประวิตรก็แพ้ ถ้าดูเฉพาะตัวเลขอะ
คือจริง บิ๊กป้อมไม่มีไม่ไม่ได้มีตัวเลขถ้าพูดในในในเชิงของการเมืองอะ บิ๊กป้อมไม่ได้มีอะไรที่จะสู้ได้อยู่แล้ว กำลังสงสัยว่า เอ่อธรรมนัสเนี่ย เพื่อไทยเขายอมรับในรอบนี้จริงๆหรอในเมื่อเขาบอกว่า เขาต้องการความใสสะอาดสำหรับอุ๊งอิ๊งหนึ่งมากที่สุด จริงๆวันนี้มีอีกสัญญาณหนึ่งจากคุณทักษิณที่น่าที่
อืม
คือถ้าคุณทักษิณพูดมันน่าฟังกว่าอุ๊งอิ๊งพูดอยู่แล้ว
<chuckles>
เรารู้กันอยู่ แล้วก็มีนักข่าวไปถามคุณทักษิณว่า ถึงถึงเรื่องความขัดแย้งของของของระหว่างพลเอกประวิตรกับกับธรรมนัส
ภายใน
แล้วทักษิณพูดว่า ต้องเลือกคนที่ทำเหมือนจริงใจกับรัฐบาลมาตลอดทำงานให้รัฐบาลมาตลอด
อืม
แล้วมีการถามด้วยว่าคนนั้นน่ะ ไม่ได้ ไม่ได้มาไม่ได้มาช่วยโหวตนายกด้วยซ้ำ คนนั้นคือใคร ยังมีการ
ก็มีคน
ใช่
แต่ทีเนี้ยก็ต้องบอกว่าวัดใจกันจริงๆนะ มันจะแบบว่ายอมที่จะเลือกรัฐมนตรีมาแบบนี้หรอ
นั่นน่ะสิ ตอนนี้กลายเป็นว่าเหลือสองพรรคก็คือเพื่อไทยกับพลังประชารัฐที่รายชื่อยังไม่นิ่ง
อืม เพราะภูมิใจไทยเขาไม่เอาอะไรแล้ว เหมือนเดิมเขาก็โอเค
ใช่อาจจะมีปัญหาที่ชาดาซึ่ง
ไม่เร่ง รีบ ถ้ามาภูมิใจไทยไม่ต้องเร่งรีบ วันหนึ่งจะเป็นโอกาสจะถึง จะถึงวันนั้นแน่ๆ
ก็ก็ตอนนี้พรรคอื่นๆนิ่งหมด ยกเว้นยกเว้น อาจจะมีคุณชาดาคนหนึ่งที่ที่เขาบอกว่าจะตรวจ จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งแม้ เอ่อจะเป็นรัฐมนตรีเก่าก็ตาม แล้วก็
อืม
มาฝุ่นตลบที่ที่ที่นี่แหละ แต่ก็ต้องดูอ่ะเสือเฒ่าอย่างบิ๊กป้อมจะ จะยอมให้กองธรรมนัสแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันก็มองอีกมุมนึงอ่ะ คือแบบว่าถ้าสมมุติว่า เอ่อ เพื่อไทยเลือกประวิตร รอยแค้นที่มันเคยฝังร่างลึกกันมา ในสมัยของคุณยิ่งลักษณ์นี่ก็ ก็ไม่สามารถปิดสวิตช์สามปอได้ ได้อย่างที่พูดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ เป็นครั้งที่สองที่สามแล้วอ่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือมันอาจจะมีอื่นๆอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย มีทางเลือกอื่นอีกไหม คือจะชั่งน้ำหนักกับอะไรอ่ะ หรือว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ พอไปศาลรัฐธรรมนูญอาจจะแบบ มันจะมีแก้กฎหมายอะไรอีกไหม ในอนาคต ซึ่งคิดว่ามันก็อาจจะทำให้ เอ่อ รอดปลอดภัยได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ดีกว่าที่แบบว่าจะมานั่งพูดว่าต้อง เอ่อ มีตระกูลวงสุวรรณมาอยู่ในครม.ของพรรคเพื่อไทย อะไรแบบนี้ไหมในอนาคตเนาะ เพราะว่าถ้าเทียบตำแหน่งสสแล้วเนี่ย ถ้ามองในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย ไผ่ลิกกับธรรมนัสเนี่ย ถ้าได้ทางฝั่งพะเยากำแพงเพชรเหนือ เหนือทางเหนือใต้ลงมาเนี่ย ก็ ก็หลายคะแนนอยู่นะ ก็หลาย เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นมาหลายแล้วอะ
เพราะว่าพวกนี้ก็ต้องมองเรื่องของการ เรื่องของกำลังสสในมือเป็นหลัก
มันคุ้ม อืม มันคุ้มกว่า เอาจริงๆแล้วเรื่องของการจะผิดจริยธรรมนู่นนี่นั่นน่ะ มันก็ มันก็ถูกแหละที่เรา ไม่ ไม่ควรจะต้องแบบว่าไปผิดหลักกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามัน เราก็เห็นนะว่าฉีกตำรากฎหมายกันมากี่ฉบับแล้วอะ เออ รอดูวันนี้แหละ เช้าวันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ก็คือเช้าวันนี้แหละ เดี๋ยวก็ได้รู้แล้วก็ต้องตามกัน หักเหลี่ยมโหดกันแบบไหนยังไงบ้าง
แต่น้ำเสียงของคุณทักษิณเนี่ยเอียงมาทางธรรมนัสนะ น่าจะมองว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ control ง่ายกว่า
อืม
เขาน่าจะน่าจะน่าจะ control ง่ายกว่า อย่างที่บอกว่าปฏิเสธหมดเลย ไม่มีสายบิ๊กป้อมทำไมไม่มาเลือกนายก
อืม
คือทุกอย่างพูดแล้วก็ยิงไปทางนั้นหมดเลยว่าแบบไม่ happy ก็ต้องรอดูว่าบิ๊กป้อมจะสิ้นมนต์ขลังในคราวนี้หรือไม่แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่วันนี้คุณทักษิณพูดขึ้นมา จริงๆตกลงใครเป็นนายก
เออ เล่าให้ฟังหน่อยดีนะ ประเด็นไอ้ Digital Wallet ใช่ไหม
เขาบอกว่าคือคุณทักษิณบอกว่าต้องรีบทำก่อนที่เศรษฐกิจมันจะจมดิ่งไปมากกว่านี้ ถ้ามันเลอะจมลึกไปกว่านี้มันจะฉุดยากก็คือต้องรีบทำสอดรับกับคุณจุลพันธ์ใช่ไหมที่ออกมาพูดว่าเอ้ยมันมีแนวทางที่มันโอเคในเรื่องของ Digital Wallet แต่เดี๋ยวจะรอแถลงอย่างเป็นทางการก็คือตกลงตอนนี้เวลาเราไปทำข่าวการเมืองเราต้องแบ่งสองกำลัง
อืม ต้องแบบ <chuckles> อันนี้ฝังใจเหรอ
เออไปสัมภาษณ์คุณคุณพ่อที่ยืนอยู่ข้างหลังได้แต่ถอนหายใจเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณพ่อเขายืนอยู่ข้างหลังพ่อมีประสบการณ์
<chuckles> รอดูคือในฐานะประชาชนสามารถมีสิทธิ์มีเสียงได้ ก็รอดูตอนนี้ว่าแบบว่าจะยังไงต่อไป
ก็
เพราะว่าสื่อมวลชนเราก็ต้องมีหน้าที่ในการตรวจสอบอยู่แล้ว นโยบายไหนดีเราก็ เอ่อ ก็บอกว่าดี อะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องบอกว่าไม่ดี
ก็สรุปสรุปสรุปว่าครม.ตอนนี้ก็ยังฝุ่นตลบอยู่ที่ตรงตรงพลังประชารัฐ ตอนนี้ น่าจะแตกแบบจริงๆแล้วล่ะ แล้วก็รอดูว่า
ตอน คุกรุ่นกันเลยทีเดียว
ใช่ต้องรอดูว่าเขาจะเลือกข้างไหน
อืม
นายใหญ่นายใหญ่หรือนายกเขาบอกนายกเป็นการตัดสินใจของนายกอ่ะนายกก็นายก นายกจะเลือกใครระหว่าง
นายใหญ่กับ
ระหว่าง ป้อมกับผู้กองธรรมนัสแล้วก็
อืม
ตัวเพื่อไทยเองก็จริงๆอาจจะเป็นเพราะพลังประชารัฐอะมาแรงมากในเรื่องของความปัญหาเลยทำให้คนมองข้ามเพื่อไทยไปหรือเปล่าทำไม
ในเพื่อไทยเองจะมีปัญ
กลายเป็นเพื่อไทยอะยัง ใช่ยังไม่สามารถสรุป ยังไม่สามารถสรุปรายชื่อรัฐมนตรีได้ทั้งๆที่ไปคาดคั้นให้คนอื่นเขาเอารายชื่อรัฐมนตรีมา แล้วจริงๆถ้าเป็นแค่การเปลี่ยนหัวเนี่ย เอ่อรายชื่อน่าจะพร้อมแล้วอะ ใช่ไหม
น่า เปลี่ยนกันน่าดู
ใช่เท่าที่ได้ยินมาก็เห็นว่า ก็ก็วิ่งกันฝุ่นตลบเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นโอกาสของการได้สับไพ่
มีหน้าไหม จะมีใครแบบว่าเป็นรัฐมนตรีหน้าใหม่ไฟแรง แบบ
นั่นสิ
คุณอุ๊งอิ๊งไหม อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดสมมุติว่าคราวเนี้ย เพื่อไทยเนี่ยยังมีรัฐมนตรีหน้าเดิมๆ แล้วก็คนเดิมๆที่ไม่ค่อยได้มีผลงาน แต่ว่าก็รู้ว่ามีเส้นทางมากันแบบไหน เพราะว่าอะไร อะไรเงี้ย ก็ ก็คงจะไม่ได้รับการศรัทธาจากประชาชนนะ ต้องคิดใหม่ทำใหม่เลยอะ เพื่อไทยรอบเนี้ย
หลายคนพยายามจะพูดแบบนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรารู้ว่าโครงสร้างการเมืองไทยมันทำไม่ได้ใจดูอะค่ะเหลือตอนนี้เหลือแค่เพื่อไทยกับพลังประชารัฐแหละที่เหลือเราคงได้รัฐมนตรีหน้าเดิมๆกันกลับมา ก็เพราะว่าจริงๆเขาเพิ่งเปลี่ยนก่อนคุณเศรษฐาจะโดนครั้งนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนกันได้ไม่กี่เดือนเองเนาะ
อืม
อืม
เพิ่งมาแค่ไม่กี่เดือนเอง ทั้งรัฐมนตรีสาธารณสุขเพิ่งมา ที่เพิ่งเปลี่ยนคุณชลน่านออกไปเนอะ แต่วันนี้ แต่วันนี้แปลกนะ วันนี้ตอนที่วันเกิดคุณอุ๊งอิ๊งที่ไปเป่าเค้กกันนะ ไม่เห็น ไม่เห็นคุณสมศักดิ์เทพสุทิน แต่คุณชลน่านนี่อยู่แถวหน้าเลยจ้ะ
เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นอีกคนหนึ่งที่
Happy <chuckles>
นับถือหัวใจมาก ที่เราได้นับถือหัวใจเขามาก
เออ อืม
ใช่ แต่บิ๊กทินนี่ ก็ตามข่าวเขาก็ว่าหลุด
อืม
จริงๆเขาบอกว่ามันเป็นธรรมชาติของพรรคเพื่อไทยอ่ะของการเวียน เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายใหญ่อันนี้เราต้องยอมรับตรงๆ
อืม
เออมันทุกอย่างมันจะเป็นการเวียนหมุนเวียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงโอกาสล้างไพ่มันก็ถึงโอกาสของการวิ่งเต้น
ใช่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ยังมีการวิ่งเต้นอยู่ดีอยู่ในนั้นต้องดูเกมกระชับอำนาจอ่ะ ทักษิณจะเดินเกมยังไงตอนนี้ลงมาเล่นเต็มตัวแล้วนี่
<chuckles>
นะ
<laughs> ก็มีนักข่าวถามว่าที่มาพรรคเนี่ยแบบว่ามาในฐานะอะไรทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าก็เป็นผู้สังเกตการณ์ไม่ได้ทำอะไร เป็นแค่ผู้สังเกตการณ์เฉยๆ ก็เลยอ่ะว่ากันไป
สรุปวันนี้ทุกอย่างก็อยู่ที่คุณทักษิณ
การเมืองล้วนๆเรายังไม่ได้คุยเรื่องข่าวใหญ่อื่นๆ
การเมืองล้วนๆ
เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าการเมืองมันใหญ่จริงๆ ใหญ่กว่าข่าวจริง
ใช่
ถ้ามีกระแสข่าวที่มันเป็นข่าวชาวบ้าน หรือว่าเป็นข่าวที่เป็นกระแสโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะคุย เราคุยได้ในทุกมิติอยู่แล้ว จะได้มาดูกันว่าในแต่ละวันเนี่ย กระแสข่าวที่น่าจับตาและน่าสนใจมันมีอะไรบ้าง ดูเช้าวันนี้ค่ะ เช้าวันนี้เลย แล้วก็จะได้ดูเลยว่าทุกคนคงต้องไปติดตามกันที่ครม.แน่นอน ไม่เกิน ไม่เกินบ่ายๆก็คงน่าจะรู้เนาะ
ก็คิดว่าอาทิตย์เนี้ยทุกอย่างมันน่าจะจบแหละ จะปล่อยให้ทะเลาะกันจน
ประชาธิปัตย์มาก
อะไรนะ
ประชาธิปัตย์เงียบเงียบ
เขาคงไม่เอาแน่ๆจริงๆประชาธิปัตย์รวมเพื่อไทยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเว้นจะแตกเลือดออกมาว่าเป็นเหมือนอย่างเงี้ยเป็นเหมือนพลังไอ้รวมไทยสร้างชาติอย่างเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์พลังตราบใดที่คุณชวนยังอยู่คิดว่ารวมเพื่อไทย
เงียบมาก อืม แต่ หน้าพรรคเขาก็เตรียมตัวแล้วไง
แต่คุณชวนยังอยู่ไงมันก็ยังมีคลื่นใต้น้ำอยู่ตรงนั้นไงเพราะฉะนั้นค่อนข้างยากโอเควันนี้
ใช่ อืมแต่ก็ไม่ อ่ะไม่เป็นไรปชปเราค่อยคุยกันต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวมันจะเกินเวลาเยอะเกินไปแล้ว
แล้ววันก็เดี๋ยววันนี้เราก็เอ่อจะอัปเดตเรื่อยๆเนาะทางความเคลื่อนไหวที่สำคัญสำคัญแล้วก็เราอีกพรุ่งนี้เราค่อยมาคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็สนุกดีเหมือนนั่งดูละครเรื่องหนึ่งโอเคครับบ๊ายบาย
โอเค ผู้ชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ